ทำยังไงก็ย่อมได้อย่างนั้นแหละโยมนะ ภาษิตโบราณภาษิตบาลีท่านทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะเราให้ทุกแก่ใครตัวเราก็จะได้รับทุกนั้น นะนั่นเองนะครับย้อนกลับสนองนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนะบางท่านบางคนเนี่ยก็หาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำ บางคนก็โชคดีหน่อยเกิดมาบนกองเงินกองทองนะฮะอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากไปไหนเนี่ยได้หมดตามที่ใจตัวเองต้องการตามที่ตัวเองปรารถนานั่นก็เป็นเพราะเขา ทำบุญมาดีคนเราเกิดมารวยจนต่างกันพระอาจารย์พูดอยู่ทุกวันนะว่าเกิดมาจนเนี่ยเพราะว่าให้ทานมาน้อยทำบุญมาน้อย เกิดมาชาตินี้ก็เลย จน นะบางคนเกิดมารวยว่าชาติที่แล้วเขาทำบุญมามาก ให้ทานมามากชีวิตความเป็นอยู่ของเขาในภพนี้ชาตินี้เขาจึงรวย นะเกิดมาบนกองเงินกองทองอยากไปไหนไปได้นะ อยากกินอะไรได้กินนะอยากซื้ออะไรซื้อได้นะแต่เรามันไม่ได้อย่างนั้นเพราะว่า เราสร้างมาไม่เหมือนเขานั่นเองฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ไม่ไม่ควรที่จะประมาทมีโอกาสก็ควรที่จะสั่งสมซึ่งบุญสั่งสมซึ่งคุณงามความดีเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปภพหน้าชาติโยมคนเราเกิดมาแตกต่างกันเป็นเพราะว่ากรรมเกิดมาจนอย่าไปโทษพ่อแม่นะครับ ยามย่ำแย่ก็อย่าไปโทษดินฟ้าถึงลำบากอย่าไปโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าไปโทษเวรกรรม นะครับ โทษการกระทำเรานั่นแหละการกระทำนั่นของเรานี่แหละโยมมันจะเป็นตัวลิขิตที่ทำให้ชีวิตของคนเราเกิดมาแตกต่างกัน รวยบ้างจนบ้างมีความสุขมีความทุกข์บ้างนะมันก็เป็นเรื่องนะเมื่อเราสร้างเหตุไว้ยังไงเราก็ย่อมจะได้รับผลอย่างนั้น นะ กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็จะได้หยิบยกนำเอาธรรมะมาต้อนนำเอาคำสอนมากล่าว เพื่อที่จะชี้ทางสว่างใจชี้ความเป็นไปของชีวิต ให้กับบรรดาเราท่านทั้งหลายได้ฟังเพื่อที่จะได้นำไปคิดนำไปปรับใช้ในการดำเนินดำรงชีวิตประจำวัน เป็นการมาชี้ทางออก บอกทางถูก ปลูกฝังความถูกต้องปกป้องพระพุทธศาสนานำพาสังคมให้เกิดความสงบสันติสุขร่มเย็น สิ่งไหนที่เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์กระผมหรือว่าอาตมาภาพก็พยายามในการที่จะหยิบยกนำมาบอกข่าวเล่าธรรม นำมาบอกข่าวเล่าแจ้งเท่าที่กำลังสติปัญญาความสามารถที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะพึงมี โดยได้ถือสโลแกนว่าตามรอยยุคลบาท มุ่งประกาศพระศาสนาเผยแผ่ธรรมองค์พระสัมมาเพื่อประชาบนแผ่นดินประกาศธรรมแม้ว่าจะไกลใกล้ ไม่ท้อใจแม้บางครั้งแสนเหนื่อยล้า ขอเดินตามรอยยุคลบาทพระศาสดาเพื่อมุ่งหน้าเผยแผ่ธรรมนำสิ่งดี ตั้งใจฟังตั้งใจจำตั้งใจนำไปปฏิบัติให้ดี โดยเฉพาะสารธรรมที่กระผมหรือว่าอาตมาภาพจะนำมาพูดนี้ อยากจะให้เราท่านทั้งหลายได้ฟังกันอย่างมากเลยนะฮะ โดยเฉพาะต่อเนื่องจากเมื่อวานพระอาจารย์ก็จะได้เล่าต่อจะได้พูดเกี่ยวกับเรื่องแก้กรรมเรื่องเงิน ใครที่รู้สึกว่าการเงินติดขัดการเงินมีปัญหาหรือเข้ามือขวาออกมือซ้ายเก็บเงินไม่อยู่หรือมีปัญหาเรื่องเงินโปรดตั้งใจฟังให้เราจะปฏิเสธไม่ได้ที่เราพยายามทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตปากกัดตีนถีบมือหนีบตีนยันเยื้อแย่งแข่งขันนอนดึกตื่นเช้า นะฮะ ก็เพื่อ จะได้เงินนะฮะ เมื่อได้เงินมาแล้วจะได้ไปจับจ่ายใช้สอยสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่เราต้องการอำนวยความสะดวกให้เราหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อที่จะให้ตัวเองนี่มีความสุข ใช่ไหมโยม แต่แน่นอนแหละโยม <laughs> บางท่านบางคนก็หาเช้ากินเช้านะไม่ใช่หาเช้ากินค่ำนะ หา กลางวันก็กินกลางวันหาตอนเย็นก็กินตอนเย็น ชีวิตคนเรามันเลือกเกิดไม่ได้นะโยมเนาะโยมคนเราเกิดมาแตกต่างกันเป็นเพราะว่ากรรมเกิดมาจนอย่าไปโทษพ่อแม่นะครับ ยามย่ำแย่ก็อย่าไปโทษดินฟ้าถึงลำบากอย่าไปโทษโชคชะตาทุกข์หนักหนาอย่าไปโทษเวรกรรม นะครับ นะโทษการกระทำเรานั่นแหละการกระทำนั่นของเรานี่แหละโยมมันจะเป็นตัวลิขิตที่ทำให้ชีวิตของคนเราเกิดมาแตกต่างกัน รวยบ้างจนบ้างมีความสุขมีความทุกข์บ้างนะมันก็เป็นเรื่องนะเมื่อเราสร้างเหตุไว้ยังไงเราก็ย่อมจะได้รับผลอย่างนั้น นะปลูกข้าวก็ได้ข้าวปลูกมะเขือก็ได้มะเขือปลูกแตงโมก็ได้แตงโมแต่แปลกอย่างปลูกถั่วเขียวดันได้ถั่วงอกนะโยมเนาะ <laughs> ทำยังไงก็ย่อมได้อย่างนั้นแหละโยมนะ ภาษิตโบราณอาภาษิตบาลีท่านทุกขโตทุกขฐานังให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวนะเราให้ทุกแก่ใครตัวเราก็จะได้รับทุกนั้น นะนั่นเองนะครับย้อนกลับสนองนั่นเอง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายนะบางท่านบางคนเนี่ยก็หาเช้ากินเช้าหาค่ำกินค่ำ บางคนก็โชคดีหน่อยเกิดมาบนกองเงินกองทองนะฮะอยากได้อะไรอยากกินอะไรอยากไปไหนนี่ได้หมดตามที่ใจตัวเองต้องการตามที่ตัวเองปรารถนานั่นก็เป็นเพราะเขา ทำบุญมาดีคนเราเกิดมารวยจนต่างกันพระอาจารย์พูดอยู่ทุกวันนะว่าเกิดมาจนนี่เพราะว่าให้ทานมาน้อยทำบุญมาน้อย เกิดมาชาตินี้ก็เลย จน นะบางคนเกิดมารวยว่าชาติที่แล้วเขาทำบุญมามาก ให้ทานมามากชีวิตความเป็นอยู่ของเขาในภพนี้ชาตินี้เขาจึงรวย นะเกิดมาบนกองเงินกองทองอยากไปไหนไปได้นะ อยากกินอะไรได้กินนะอยากซื้ออะไรซื้อได้นะแต่เรามันไม่ได้อย่างนั้นเพราะว่า เราสร้างมาไม่เหมือนเขานั่นเองฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ไม่ไม่ควรที่จะประมาทมีโอกาสก็ควรที่จะสั่งสมซึ่งบุญสั่งสมซึ่งคุณงามความดีเพื่อที่จะเป็นเสบียงในการที่จะไปภพหน้าชาติหน้านะอาเชิญพรต้อนรับ ฉะนั้นญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลาย เมื่อทำแล้วก็ต้องพยายามอย่าเอากระเป๋าสตางค์ใส่กระเป๋ากางเกงแล้วนั่งทับนะโยมนะ ขอให้เปลี่ยนที่ไว้เสียเพราะเงินหรือธนาบัตรนั้นโยมมีรูปพระเจ้าอยู่หัวพิมพ์อยู่ ซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะอย่าไปดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอันขาด นะฮะ นะโยมอย่าไปดูหมิ่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นอันขาด นะ และการอธิษฐานขอบุญจากครูบาอาจารย์ท่านผู้ทรงพระคุณความดีนี่มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการที่จะช่วยให้เราสำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินขาดมือเป็นหนี้เป็นสิน อะไรก็แล้วแต่นะโยมนะ การอธิษฐานขอบุญจากครูบาอาจารย์ท่านผู้ทรงพระคุณความดีก็เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเองโดยพื้นฐานสำคัญเราต้องมีบุญร่วมกับท่านซึ่งบุญเก่านั้นเราอาจจะไม่สามารถล่วงรู้ได้แต่เราสามารถทำได้ด้วยการเชื่อมบุญกับท่านด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ ทำยังไงโยมหนึ่งทำบุญกับท่านเห็นไหมโยม อาจารย์เชิญชวนเราท่านทั้งหลายได้มาเชื่อมบุญกับพระอาจารย์ทำบุญกับท่านข้อนี้ง่ายโยมถ้าเป็นครูบาอาจารย์ที่มีชีวิตอยู่เราสามารถทำกับท่านได้โดยตรง นะทั้งการถวายกับตัวท่านเองหรือฝากคนอื่นไปถวายแทนแต่ถ้าท่านละสังขารไปแล้วโยมให้อุทิศบุญถวายท่าน เช่นหลวงปู่ทวดหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะสมเด็จโตอย่างนี้เป็นต้นซึ่งก็เป็นการเชื่อมบุญกับท่าน วิธีที่สองก็คือร่วมทำบุญกับท่านเรื่องนี้ง่ายโยมเพียงเราไปร่วมสร้างบุญกับท่าน หรือเมื่อทราบข่าวตามโซเชียลอินเทอร์เน็ตหรือสื่อต่างๆก็โอนปัจจัยเหมือนที่พระอาจารย์กำลังบอกบุญโยมกำลังโอนปัจจัยมาร่วมบุญอยู่นี่โยม นะโอนปัจจัยหรือเงินสิ่งของไปให้ท่านทางธนาคารหรือ ในช่องทางต่างๆนี่คือร่วมบุญกับท่าน และสามก็คืออนุโมทนาในบุญที่ท่านทำ นะ อนุโมทนาในบุญที่ท่านทำเมื่อเราเห็นหรือทราบข่าวว่าท่านสร้างบุญกุศลแล้วเนี่ย นะเราก็ร่วมยินดีในบุญที่ท่านทำเพียงกล่าวขออนุโมทนาบุญที่ท่านทำเราก็ได้บุญแล้ว แต่ไม่เท่าที่ท่านทำนะโยมนะเพราะเราไม่ได้สร้างเองแต่ถามว่าได้บุญไหมได้ นะโยมนะ จำง่ายๆโยมวิธีเชื่อมบุญกับครูบาอาจารย์ นะจะเป็นหลวงปู่หลวงตาเจ้าคุณสมเด็จก็แล้วแต่นะหลวงปู่ศิลาก็แล้วแต่ที่กำลังดังๆนี้ หนึ่งทำบุญกับท่าน นะฮะ สองร่วมบุญกับท่านสามอนุโมทนาบุญกับท่านนี่เป็นวิธีการเชื่อมบุญ นะอาตมาภาพก็เหมือนกันใครอยากจะเชื่อมบุญกับอาตมาภาพหนึ่ง ร่วมบุญกับอาตมาทำบุญกับอาตมา นะฮะถวายอย่างนี้ สอง ร่วมบุญกับกับพระอาตมาอาตมาภาพทำอะไรก็ร่วมบุญอย่างนี้ และวิธีที่สามก็คืออนุโมทนาบุญที่พระอาจารย์ทำเห็นไหมบุญอะไรก็แล้วแต่ที่พระอาจารย์ บอกบุญญาติโยมญาติธรรมเสร็จแล้วพระอาจารย์ปิดยอดการทำบุญพระอาจารย์ก็จะ โพสต์ลงสรุปยอดว่าบุญนี้สำเร็จแล้วขอทุกท่านทุกคนจงมีส่วนแห่งผลบุญนี้ด้วยเถิดเพียงแค่โยมสาธุนิยมก็ได้บุญแล้วเดี๋ยวคืนนี้ก็เหมือนกัน สี่ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปพระอาจารย์ปิดยอดการอมทำบุญแล้วพระอาจารย์จะ สรุปเป็นตัวเลขแล้วก็จะโพสต์ลงบุญนี้สำเร็จแล้วขอทุกท่านจงมีส่วนแห่งผลบุญนี้ด้วยเถิดเพียงแค่โยมสาธุนี่ก็ได้บุญแล้ว นะโยมนะ เออ แล้วก็อยากจะบอกวิธีอธิษฐานนะโดยเฉพาะเห็นโยมแม่ อ่าแม่อะไรเนาะนะจำไม่ได้แล้ว ท่านอยู่ต่างประเทศที่พาท่านไปอ่า ประเทศเขมรนะแม่อะไรนะโยมแม่รัศมีโยมแม่สวิง แม่เอใช่ไหมแม่เอบอกขอคำอธิษฐานหน่อยพระอาจารย์เวลาโยมทำบุญ โยมแม่ทำบุญควรที่จะอธิษฐานยังไงโยมนะอยากจะแนะนำโยมโยมทุกท่านทุกคนที่เข้ามาฟังก็ดีนะโยมนะ อ่า ตัวอย่างอธิษฐานทั่วๆไปนะข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองเลยพ่อครูสรการธีรคุณประเสริฐพระสิงห์ก็ว่าไป ขอน้อมเอาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นจาก โยมก็กล่าวเลยว่าเราถวายอะไรอย่างเช่นปัจจัยทรัพย์สินเงินทองถวายกฐินผ้าป่าหรือสิ่งของเป็นต้น ตลอดทั้งการให้อภัยทานธรรมทานการรักษาศีลการเจริญภาวนาในครั้งนี้หรือวันวันนี้เมื่อเวลาสถานที่ก็ว่าไปนะฮะ ว่าไปเลยนะโยมนะอ่าอุทิศให้แก่ ใครก็ว่าไปกล่าวอุทิศตามปกตินั่นแหละโยมขออานิสงส์ผลบุญนี้จงเป็นพลวปัจจัยให้ข้าพเจ้าพระครูสรการธีรคุณโยมชื่ออะไรก็ว่าไปปรารถนาสิ่งใดก็ให้ว่าไปนะโยมนะนะโดยต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม อาที่เพื่อความสำเร็จต่างๆให้ธุรกิจการงานราบรื่นมีผลกำไรดีให้คิดดีพูดดีทำดีต่อกันสนับสนุนกันขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยนะให้พ้นจากภาวะทุกข์ทั้งหลาย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ก็ระบุไปเลยโยมบอกให้ละเอียดเลย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินไว้อย่างนั้น การอนุโมทนาบุญกับท่านผู้ทรงพระคุณความดีนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์สาวกครูบาอาจารย์นะ ก็อนุโมทนาเอ๊โยมท่านนี้ทำไม โยมท่านนี้ทำไมพยายามโทรเข้ามาอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะพระอาจารย์กำลังจัดรายการอยู่ รายการมันจะสะดุดนะโยมนะเดี๋ยวจะเป็นบาปเป็นกรรมเด้อ อ่าก็บอกว่าโมทนาสาธุสาธุข้าพเจ้ากับผมดิฉันอะไรก็ว่าไปตามแต่ที่เราจะเรียกขอโมทนาในพระคุณความดีอ่าทั้งหลายทั้งปวงของนะพระครูสรการธีรคุณก็ได้หลวงปู่ศิลาหลวงพ่อองค์นั้นหลวงพี่องค์นี้ก็ได้ บุญบารมีพระคุณความดีใดๆที่ท่านอาจารย์ได้บำเพ็ญมาดีแล้วนะตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกับผมเลือตมาภาพหรือดิฉันหนูก็แล้วแต่ตามแต่ที่จะเรียกนะโยมนะขอโมทนาในบุญบารมีพระคุณความดีนั้นทั้งหมด และขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนในบุญบารมีพระคุณความดีของหลวงปู่นั่นหลวงปู่นี่พระครูนั่นพระครูนี่ก็ว่าไปธรรมใดที่พระครูนั่นหลวงปู่นี่ได้ถึงที่สุดแล้วก็ขอให้ข้าพเจ้าได้เข้าถึงซึ่งธรรมนั้นเจริญตามรอยนะหลวงปู่หลวงอะไรก็ว่าไปด้วยเทินโมทนาสาธุสาธุก็ว่าไป นะโยมนะ ใช้ได้กับทุกพระองค์นะ ทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่และละสังขารไปแล้วนะโยมนะหลังจากนั้นโยมถ้าเราจะขอพรเพื่อความสำเร็จต่างๆก็ก็ให้ว่าไป โดยเป็นเรื่องที่ถูกต้องชอบธรรมด้วยนะโยมนะ ย้ำว่าต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วก็ชอบธรรมด้วยนะโยมนะ ทีนี้การอนุโมทนาบุญกับผู้ทรงความดีทั่วๆไปก็เหมือนกันโยมโยมใช้อย่างไงล่ะท่านทั้งหลายก็ใช้ว่าสาธุอนุโมทนาสาธุสาธุข้าพเจ้าบอกชื่อตัวเองขอโมทนาในบุญบารมีความดีทั้งหลายทั้งปวงของใครก็ว่าไปนะบุญบารมีความดีใดๆที่ท่านนั้นท่านนี้ได้บำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าชื่ออะไรก็ว่าไปขอโมทนาในบุญบารมีความดีนั้นทั้งหมดและขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนในบุญบารมีความดีของท่านคนนั้นด้วยเทอญว่าอย่างนั้น นะ หรือการอนุโมทนาบุญนะบุคคลธรรมดาทั่วๆไปเห็นใครทำบุญนะเห็นแม่สุพิษท่านไปทำบุญเป็นเจ้าภาพที่วัดนั้น เห็นแม่ ท่านนี้ไปทำบุญที่วัดนี้อย่างนี้เราเห็นเราก็โมทนาโมทนายังไงโมทนาสาธุสาธุข้าพเจ้าชื่ออะไรก็ว่าไปขอโมทนาในส่วนความดีทั้งหลายทั้งปวงของคุณแม่สุพิษเรือนมูลคุณแม่นั่นคุณแม่นี่คุณแม่สะอิ่งชื่นสกุลก็ว่าไป อ่าคุณแม่ภัทรพรสร้อยศรีอะไรก็ว่าไปนะ ส่วนความดีใดๆที่คุณแม่ได้กับทำบำเพ็ญมาแล้วตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติข้าพเจ้า ชื่ออะไรก็ว่าไปขอโมทนาในส่วนความดีนั้นทั้งหมดและขอให้ข้าพเจ้าได้มีส่วนในความดีของคุณแม่นั้นด้วยเทอญก็ว่าไป นะฮะ นะแล้วก็ ที่สำคัญโยมนะฮะ บุญเกิดได้หลายทางดังที่พระอาจารย์พูดอยู่ทุกคืนทุกวันว่าบุญฟังเข้าทางหู บุญดูเข้าทางตา บุญภาวนาเข้าทางลมหายใจบุญกราบบุญไหว้บุญถวายเข้าทางฝ่ามือ บุญที่ไม่มี บุญที่ไม่ต้องเสียเงินก็มีหลายช่องทาง ศีล นะนี่ก็เป็นบุญ ภาวนาเนี่ยก็เป็นบุญ นะที่ไม่ต้องเสียเงินการไหว้พระสวดมนต์นะ การโมทนาความดีที่เห็นคนอื่นเขาทำบุญเนี่ยก็ได้บุญ นะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังธรรมทั้งหลายนะ และญาติโยมพระอาจารย์อยากจะบอกเคล็ดวิชาที่แก้ไขแบบเร่งด่วนสุดๆนะใครที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะ เงินขาดมือหรือเป็นหนี้เป็นสินนะหรือไม่มีเงิน เห็นเขามีการโพสต์ลงว่าพายุจะเข้าเนาะ ชื่อพายุพายุอะไรเนาะ <laughs> ไม่รู้ว่าชื่อพายุจริงหรือเปล่าแต่ว่าภาพเห็นเขาโพสต์ลงโอ้ชื่อพายุทำไมชื่อแปลกจัง นะโยมนะช่วงนี้ก็จะย่างเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะ อีกไม่กี่วันก็จะเข้าพรรษาแล้วโยม นะ วันที่ยี่สิบเอ็ดนะ น้องข้าวโอ๊ตว่าขอนแก่นไม่มีฝนเลยครับอืม อ่ะวกเข้ามาทำของเราต่อนะโยมเนาะ อยากจะบอกเคล็ดวิชาเคล็ดวิชาที่แก้ไขแบบเร่งด่วนสุดๆนะโยมนะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะเงินขาดมือชีวิตมีปัญหาสำหรับท่านที่ดวงตกแล้วก็มีปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักนั้นโยมนอกจากที่พระอาจารย์ได้แนะนำไปข้างต้นแล้ว ขอแนะนำเพิ่มเติมถ้าอยากจะให้ดีขึ้นแบบทันตาเห็น นะให้ทำดังนี้ทำยังไงโยม ต้องสวดมนต์พระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างน้อยวันละเก้าจบ ในทุกวัน และถ้าทำได้ นะว่างเมื่อไหร่ก็ให้สวดเมื่อนั้นโยมถ้าติดขัดการเงินแบบหนักหนาสาหัสสาการเจียนจะตายเสียให้ได้นี่ให้ตั้งใจท่องพระคาถาวันละร้อยแปดจบ นะคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะโยมนะพิมพ์ไปใน Google มันก็ขึ้น ท่องไม่ได้ก็เปิดฟังก็ได้โยมนะโยมนะ สำคัญสำคัญมากนะโยมนะนะ แล้วก็สำคัญมากๆก็คือในเวลาที่ท่องนั้นโยมห้ามเอาจิตไปคิดถึงเรื่องเงินแบบให้ได้มาเร็ว นะให้ถูกหวยให้มีลาภใหญ่หรือความโลภอะไรก็ตามเพราะกรรมทางใจไม่ดีเหล่านี้โยมจะเป็นหน่วงกรรมดีและสิ่งที่ควรได้นะต้องปล่อยใจให้สบายสบาย คิดว่าเป็นการสวดมนต์เพื่อโมทนาพระคุณความดีของหลวงปู่ปาน หลวงปู่หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็พอนะโยมนะ เอ้โยมท่านไหนที่โทรเข้ามาอย่าเพิ่งโทรเข้ามานะโยมนะเออ นะฮะเดี๋ยวช่วงที่สองของรายการเปิดโอกาสให้โทรแน่นอนนะฮะอย่าเพิ่งแกล้งกันเลยนะเดี๋ยวเป็นบาปเป็นกรรม นะครับมีโยมท่านหนึ่งโอนปัจจัยมาจำนวนสี่ร้อยบาทสาธุขอโมทนานะครับ แล้วก็ต้องใส่บาตรทุกวันนะโยมนะหรือหมั่นทำบุญทุกวันไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนาแล้วอุทิศบุญให้กับหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรที่อยู่ที่วัดท่าชุงจังหวัดอุทัยธานี หากมีโอกาสก็ไปไหว้ที่วัดท่าชุงเลยนะโยมนะ อุทิศให้กับพรหมเทพเทวดาที่รักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดท่าชุงทั้งหมด และที่ดูแลรักษาหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาอุทิศบุญเพื่อโมทนาพระคุณความดีของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะฮะ หรือครูบาอาจารย์ต่างๆนะฮะอุทิศให้เทวดารักษาตัวเทวดาที่ดูแลบ้านเรือนและร้านค้าสถานที่ทำงาน อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแบบต้องเฉพาะเจาะจงนะ เรามีเรื่องใดที่ต้องแก้ไขเร่งด่วนก็ให้กล่าวถึงเจ้ากรรมนายเวรแบบนั้นเลย โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้ตกงานอยู่ในขณะนี้ นะหรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหาเรื่องเงินอย่างหนักในขณะนี้ หรือโดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่ทำให้เกิดปัญหาทางการค้าอย่างรุนแรงในขณะนี้เป็นต้นนะฮะ แล้วก็รักษาศีลห้าเท่าชีวิตเท่าที่ทำได้นะโยมนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศีลข้อที่สี่แล้วก็ศีลข้อที่ห้า ต้องถือสัจจะห้ามผิดคำพูดเป็นอันขาด คำพูดนี้สำคัญมากโยมแม้แต่มหาโจรยังถือข้อนี้เป็นอันดับแรกเลย และห้ามกินเหล้าเมายาทั้งสิ้นเพราะถ้าผิดศีลสองข้อนี้แล้วโยมถือว่า ถือเป็นกรรมตรงที่จะไปขัดขวางเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต ไม่ให้เกิดขึ้นได้เลยนะฮะทีนี้เมื่อสวดพระคาถาเสร็จแล้วก็ให้ตั้งจิตอธิษฐานดังต่อไปนี้ ขอบุญบารมีแห่งพระคาถาหลวงพ่อเงินไหลมาเทมาหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โปรดดลบันดาลให้ตามที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้น และต้องเป็นเรื่องเดียวนะโยมนะถ้าเรื่องเงินก็เงินจำนวนเท่าไหร่ก็ต้องเท่านั้น เรื่องการค้าก็การค้า นะอย่าขอมั่วไปหมดนะ เมื่อได้เรื่องใดเรื่องหนึ่งค่อยขอเรื่องต่อไปที่ต้องการ อีกทั้งห้ามบนบานติดสินบนเด็ดขาดนะโยมนะ นะ เคล็ดวิเคล็ดวิชานิยมใช้ได้ผลมากมายทั้งคนที่ตกงานหางานทำไม่ได้ คนที่เป็นหนี้เป็นสินแทบฆ่าตัวตายคนที่สิ้นหวังในชีวิตรอดมาแล้วทั้งนั้นนะแต่ต้องทำจริงนะอย่าทำเล่น หากเราทำได้ครบถ้วนทุกประการนะโยมนะรับรองว่าเราทุกท่านนี่จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยตนเอง ในเวลาไม่นานนัก นะ หรือเวลาทำบุญโยมก็อธิษฐานดังที่พระอาจารย์ว่านั่นแหละ ขอให้ใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ขอให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดี ขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขาขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอมีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ขอให้มีโชคลาภเหมือนดังพระศรีวลีขอให้หายโรคีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลละนานเทินหรือถ้าเป็นไปได้โยมก่อนนอนโยมต้องแผ่เมตตาครอบจักรวาลให้ได้ทุกคืน นะโยมนะ แผ่เมตตาครอบจักรวาลให้ได้ทุกคืนนะโยมนะ หรือ ตามที่พระอาจารย์แนะนำมาข้างต้นก็คือพระคาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะโยมนะ ก็หวังอย่างยิ่งนะสารธรรมที่พระอาจารย์นำมาพูดนี้นะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะให้เราท่านทั้งหลายลองนำไปคิดดู แล้วก็นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตดู สำหรับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินขาดมือ มือเข้ามือขวาออกมือซ้ายนะเป็นหนี้เป็นสิน ลองใช้วิธีตามที่พระอาจารย์แนะนำดูนะโยมนะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะ อ่ะคงจะยุติการพูดธรรมเอาไว้เพียงแค่นี้รับพรนะโยมนะขอให้ทุกท่านทุกคนจงใจบุญเหมือนพระเวสสันดร ขอให้ได้รับพรสิบประการเหมือนนางผุสดี ขอให้สวยรวยมั่งมีเหมือนนางวิสาขา ขอให้มีปัญญาเหมือนพระสารีบุตรขอให้มีฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะ ขอให้เจริญโภคะเหมือนอนาถบิณฑิกะเศรษฐีขอให้มีโชคลาภเหมือนดังพระศรีวลี ขอให้หายโลกีมั่งมีเหลือใช้ตลอดกาลละนานด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญสา ธุ อ่ะหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้เจอกันในเวลาสามทุ่มนะโยมนะสาธุ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกรา เตรียมกราบพระพุทธ กราบพระธรรม กราบพระสงฆ์ กราบคุณบิดามารดา กราบคุณอุปัชฌาย์อาจารย์ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเจ้าค่ะสา